วันที่สามที่สิงคโปร์นะครับ ก็ สิบเอ็ด เดือนแปด ปีหกเจ็ดนะครับ ออกแต่เช้าเช่นเดิมครับ ไปที่ Old Street Police Station จุดถ่ายรูปหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เราจะมุ่งหน้าไปที่เมอร์ไลออน ระหว่างทางที่จะเดินไปนะครับ ก็เจอสะพานเก่าๆที่เขามีประวัตินะติดที่สะพานนะครับ แล้วก็มีเลาะริมแม่น้ำสิงคโปร์ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีทั้ง งานศิลป์ต่างๆ มีรูปปั้นต่างๆ มีนักวิ่งวิ่งกันเยอะเลยนะครับ ที่นี่ครับ นิยมวิ่งกัน อากาศก็ดีนะครับ น่า น่าวิ่งมาก แล้วก็ท่ามกลางข้างๆแม่น้ำสิงคโปร์จะมีตึกสูงๆ ตึกรับฟ้านะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ นี่ก็เป็นสะพานเก่าสะพานนะครับ ที่เขาปิดไปไม่ให้รถขึ้น นี่ครับ มุ่งหน้าไปที่เมอร์ไลออน ในที่สุดก็ถึง ถึงแล้วนะครับ ก็นักท่องเที่ยวก็ยังน้อยอยู่นะครับ ช่วงเช้า ก็เป็นจุดหนึ่งที่อยากให้น้อง เอ๋ยเขาได้มาดูนะครับ เพราะว่าไหนๆก็มาสิงคโปร์ครั้งแรกนะครับ จากนั้นเราไปที่ไชน่าทาวน์นะครับ ก็ผ่านตึกนี้นะครับ มีการเล่นโยคะกันที่ลาน แล้วก็เราเห็นอนุสาวรีย์ช้างนะครับ เข้าไปดูป้าย ปรากฏว่าเป็น เป็นที่ระลึกในงานที่รัชกาลที่ห้าเสด็จมาที่นี่นะครับ ที่สิงคโปร์ครั้งแรกนะครับ เราไปที่ไชน่าทาวน์ ไปที่วัดเขี้ยวแก้วนะครับ ไปสักการะ อ่า เขี้ยว พระเขี้ยวแก้วนะครับ ก็มีตึกนี้เป็นอาคารหลายชั้นเลยครับ ชั้นบนสุด มีระฆังยักษ์ด้วยเนี่ยครับ หมุนไปละรอบ พอหนึ่งครั้งก็จะตีเก้งเก้งนะครับ หมุนสามรอบ ชั้นสี่เป็น พระเขี้ยวแก้วครับ เขาห้ามถ่ายรูปครับ แล้วก็ชั้นสองนี่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีของมีค่าต่างๆมากมายครับ แต่ละชั้นเขาจะมี มีสิ่งแสดงต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นประวัติการสร้างอาคารหลังนี้นะครับ จากนั้นเราก็เดินไปใกล้ๆครับ เป็นตึก Potato Head จุดที่คนนิยมถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ถ่ายก็สวยงามดีนะครับ แล้วก็ เอ๋ย น้องเอ๋ยพาไปนะครับ ร้านตรงอานะครับ เพราะเขาหาข้อมูลมา เป็นร้านที่ขายเกี่ยวกับอาหารเช้าสิงคโปร์อย่างเก่าแก่นะครับ ก็เป็นขนมปังสังขยา แล้วก็มีไข่ตอกมานะครับ กินกับไข่แล้วก็กินกาแฟนะครับ ร้านนี้ก็น่าจะมีชื่อนะครับ เพราะว่าข้างๆนี่ติดหนังสือพิมพ์เยอะแยะมากมายที่เคยลงที่นี่นะครับ มื้อกลางวันเราไปกินที่ปีนังพาเลสครับ ก็การ์เด้นซิตี้เลี้ยงอาหารเที่ยงที่นี่เป็นการ ล่ำลากันนะครับ ก็อาหารแปลกแล้วก็ ใช้ได้เลยนะครับ ก็ล่ำลา แต่พอดีว่าคนที่นั่งกับเรานะครับ อ่า มิสเตอร์อัศวินนะครับ เขาบอกเขาก็ชักชวน ไป ไป look around ก่อนไหม เพราะว่า นอกสนามบินเนี่ยดึกเลย จะได้ไม่ต้องไปรอนานมากในสนามบินก็เลยไปกับเขานะครับ เขาพาไปที่ เขาเรียกอะไร Garden by the Bay นะครับ ตึก Cloud Forest นะครับ ก็เข้าไปเยี่ยมชม เพราะว่าทั้งเจ๊ธารณีทั้งน้องเอ๋ยยังไม่เคยมาที่นี่นะครับ นี่เข้าไปปุ๊บเจอน้ำตกขนาดใหญ่ ชุ่มชื้นมากๆเลยเหมือนแบบเข้าไปใน สภาพป่าดงดิบนะครับมีดอกไม้มีพืชพันธุ์ต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยมากมายเลยให้ดูนะครับแล้วก็มี เออมีรูปปั้นอันนี้เขาแสดงในธีม Orchid Orchid of อังกอร์วัดครับ ดอกไม้ดอกกล้วยไม้รอบๆบริเวณ ข้างนครวัดนะครับก็มีสายพันธุ์ต่างๆของกล้วยไม้ต่างๆมากมายนะครับแล้วก็พร้อมกับมี รูปปั้นต่างๆที่แสดงถึงนครวัดมาประกอบฉากนะครับก็สามารถถ่ายรูปได้สวยงามมากมายนะครับเราก็เดินชมไปเรื่อยๆนะครับเขามีชุ่มชื้นแล้วก็เย็นสบายมากๆเลย แล้วเขาก็ให้ ขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นบนสุดนะครับ ชั้นสุดชั้นยอดน้ำตกนะครับเขาเรียกว่า Lost World ข้างบนนะครับก็มี มีแสดงแล้วก็เดินผ่านทางเดิน มาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆครับ ก็เป็นทางเดินลอยฟ้านะครับที่เห็นจากข้างล่างสูงสูงมากครับอยู่อยู่บนยอดน้ำตกนะครับก็เดินเที่ยวชมแล้วก็นี่จุดกำเนิดน้ำตกนะครับเป็นท่อเล็กๆหลายๆท่อนะครับ ก็มีจุดคล้ายๆเป็นถ้ำเป็นคริสตัลอะไรต่างๆก็แสดง มีการแสดงหลายๆอย่างนะครับ สุดท้ายเขาก็เน้นการแสดงเหมือนแบบว่าการช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับเราต้องทำยังไงบ้างนี่ถ้าโลกร้อนขึ้น กี่องศากี่องศาจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ให้ทุกคนได้ตระหนกนะครับตระหนักว่า จะมีอะไรและสุดท้ายก่อนออกจริงๆนะก็จะเป็นการ save โลกอย่างไรบ้างนะครับก็เป็นการสอนที่ เด็กหรือทุกๆคนทุกท่านมาก็จะได้รับการเสนอแนะอย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับนี่ครับเราก็กำลังจะออกจาก Cloud Forest Dome นะครับ ไปถึงชั้นล่างสุดนะใต้เขาเรียก อ่านี่ครับเราไปที่ไชน่าทาวน์ต่อนะครับไปที่เหมยหงเหยียนเดเซิร์ตเขาพาไปกินร้านนี้ครับสุดยอดความอร่อยมี Three Color Cake เมนูนี้ครับเป็นมันเป็นเผือกแล้วก็เป็นหัวไชเท้าแล้วก็ กินกับน้ำพริกเผาอร่อยมากนะครับแล้วก็เมนูเด่นของเขาเชนดอน เป็นน้ำแข็งใสปั่นจากน้ำแข็งใสจากกะทินะครับไม่ใช่จากนมอร่อยมากๆนะครับราดลอดช่องนะครับ แล้วก็พาไปที่ ไชน่าทาวน์นะครับไชน่าทาวน์เดิน เดินรอบๆไชน่าทาวน์ นี่เป็นบรรยากาศที่ซื้อสามารถซื้อของฝากซื้อของที่ระลึกต่างๆอะไรมาก็ราคาไม่แพงนะครับ คนก็มาเดินเริ่มแน่นขึ้นเรื่อยๆพอใกล้เย็นนะครับก็จะเริ่มแน่นขึ้นเรื่อยๆ ก็มีจุดถ่ายรูปเขาจะพาไปวัดเขี้ยวแก้วด้วยครับที่อยู่ติดกันแต่ว่าเราบอกว่าเราไปมาเมื่อเช้าแล้วนะครับ จากนั้นจากจุดนี้ก็เลยนั่งไปที่ สนามบินชางงีนะครับ ไปที่ เขาเรียกอะไรห้างจิเวล ซึ่งเขามีน้ำตกในร่มที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ไปไปชมดูก่อนเลย เป็นอันนี้เป็น Terminal หนึ่ง แต่ของเราต้องไปขึ้นที่ Terminal สี่นะครับ Terminal หนึ่งก็สามารถชมน้ำตกนี้ได้ แล้วก็ล่ำลากันนะครับ ก็ถึงวันเวลาที่ล่ำลา ซึ่งก็รอขึ้นเครื่องบิน Terminal สี่นะครับกลับสู่ กรุงเทพที่สนามบินดอนเมืองนะครับ โดยสวัสดิภาพ ดึกพอสมควรเกือบเกือบห้าทุ่มมาถึงบ้านก็ว่าเที่ยงคืนกว่านะครับ